นี่
สี่พันสี่พันกว่าได้คน สามเดือนป้า
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเออถ่ายใกล้ๆ
เอาน้ำดีกะบอกน้ำดี จะกินยัง
นี่สิพามาเปิดเบิ่งเลยว่าแรกของแท้ของแท้กับของก๊อปมันเป็นจังได
เกดดี้เกดดี้เกดนึงเลย
นี่บ่เกรด A
เบิ่งตัวไหนมันต่างเบิ่ง
ของแถมนี่คือเก่าอี
บ่
นี่ดิ
บ่กันเดียวกันกันนะ
อันเดียวกันนี่ตัวเก่าโอ้พี่ตัวนี้กลางสติกเกอร์นี่
มีสติกเกอร์แถมบ่
อืม
โอ้มันติดกวางบ่
นี่สติกเกอร์สีทอง
เขาว่า
ถ่ายไกลๆเอื้อหมดละดินี่
บอกมันไม่ดีล่ะ
สติกเกอร์สีทองดูดินี่เรื่องของแท้คือคืออยู่ตัวนี้ซื้อมาขายกับของไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดเอาอันหนึ่งเนาะ
เออน้ำดุนกินน้ำดุงดิมันน้ำดุงก่อน
ผ่านป้ายนี่ดิ
เอาเสด็จกินยังเสด็จก็บ่ได้กินเสด็จ
ตัวอันนี่บ่
อืม
เอาไปไปซื้อเอาสะดุดเอาไปซื้อไปสนองพุทธอันไป
ของแถมนี่คือเก่าก็ของแถมนี่ใช้
ตั้งสติกเกอร์เนาะ
อืมจางสีเกอร์ไม้เกียรติแต่ซีแม่นนะสีทองตัวก่อนหันสีสีอันนั้นสีเขียวตัวก่อน
สีเขียวไปซื้อ
อืมราคาซ้ำเก่าวะพี่
หัวแล้วเว้ยอาจารย์มันจะบอกเขาบอกว่าของเถอะ
ที่รู้จับมันไม่หูก็ตัวนี้แหละตัวนั้นเข้ามาใส่อืมนี่แหละมีแต่ว่าตัง
มึงซื้อมาอยู่หัวปาก
บอเลย
เราคุ้มเอาตัวนี้เลย
แต่ตัวมันสอดขึ้นนี่
กอดป่ะ
อืม
ผู้สมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วมาพอแล้วได้แล้ว
ดีแล้ว